ครับแม่พี่น้องเราวันนี้มาเพียบ <laughs> ท่านประธาน ป้าต่อยเห็นไหมผู้หลักผู้ใหญ่ของชมรมเรามาร่วมกันจับฉลากนะครับ อวยพรวันเกิดผมแม่วันนี้รางวัลแม่เจ้า <laughs> 10 รางวัลเท่ากันหมดนะครับเกรด6พระประธานวัดละคุณเกรด6นะครับ10 รางวัลนะครับอันนี้เป็นของ
เว็บยูเว็บยู
ชมรม เว็บยู นะเป็นของเว็บยูนะฮะ693นะใส่ไปเลยนะของเว็บยูนะครับที่อวยพรผมมา แม่ รางวัล10 รางวัลอันนี้เป็นของเพจผู้ชื่นชอบ
เพจผู้ชื่นชอบ
ครับ
ไอ้จอยมานี่นะทั้งหมด540นะครับใส่ลงไป
รวมเป็นทั้งหมด 1,233
เห็นนะฮะ
รายชื่อ 233
1,233
รายชื่อ
รายชื่อนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเดี๋ยวต้องหลับตานะฮะผู้จับเพราะว่าสีมันแตกต่าง
แตกต่าง
สีของไอ้จอยแตกต่างกับของเว็บยู
อืม
นะครับดังนั้นทุกคนที่จับต้องหันหลังและจับด้วยมือซ้ายอย่างนี้นะครับ10 คนนะครับผมขอให้ท่านประธานจับก่อนนะฮะ
ครับ
10 คนนะหันหลังไว้อย่ามองเพื่อ อะไร
สอง
2 4
สี่สี่หกแปดเก้า
เอาอีกอัน อย่าเอาออกมาเยอะนะเกินไม่ได้นะให้มันขาดไว้10พอดีโอเคดังนั้นเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีเพจ2 คน อ่ะป้าต่อย10อย่าเอามาทั้งเยอะนะเกินไม่ได้นะเอาน้อยไว้ก่อน3เพจมา1 คนละ3 6 7 8เพจมา2 คนละ8 9 10 1 2 4 6 8 10นะ ทังสาร เดี๋ยวเสือกมอง ปล่อยมา4 6
เจ็ด
7
เจ็ดอาจารย์
7
เกิน
เกิน
10
7 10โอ้โหหา ไม่จับให้เพจไม่ได้อันเดียวเลยเวน10มึง หัวล้านลูกสาวสวย มาโอ้โหมึง
โอ้โห
ไม่มีเพจสักอันเลยเดี๋ยวนะ1 3 5ขาดอีกอันหนึ่งขาดอีกอันหนึ่ง
เยอะกว่าหรือน้อยกว่า
มา
เด็กน้อยกว่า
เอา
มาอีกไม่มีสักอันเพจไม่มี นะฮะ10
เอ็ม
ไอเอ็มมึงพัน เอามา โอ้โห
โอ้โหโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้โห โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้โห โอ้โหเอ็มมาเพจแบบ เต็มเต็มเลยอ่ะนับก่อน2 4 6 8 10เกิน2อ่ะให้มึงหยิบ2มึงหยิบจากนี้2อัน ไม่มอง โอเค 2อ่ะได้เพจมาอีก
อ้าวได้เพจกลับมาอีก
นะ1อันทางนี้เอ็มจะมีเพจ1 2 3
5
4
เท่ากัน
5 5 5เลยเอ็มนะ
โอ้
มา
ยุติธรรม
โต อ่ะมาโต3
เดี๋ยว
6 7 อ่ะ
เดี๋ยวสาม
7เพจมา1อัน7 8 9 10ไอ้โตเพจ3อัน10อ่ะ ไอ้เลขาแมนอ่ะ โอ้โหมึงไม่กลเลยนะ3 6 7อ่ะเอามาอีก3
เจ็ด
More than love more than love
จบอ่ะเพจ2อ่ะไอ้จอย อ่ะเจ้าของเพจมึงเอาเพจหมดเลย มึงเอาเพจให้หมดเลย อ่ะ
โอ้เกิน
โอ้โห
นี่อันสองอัน
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกิน
เกิน
อ่ะมึงหยิบออกบ้างหยิบออกก่อน หยิบออกอีกอัน หยิบออก
มองไม่เห็น
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
โอเคเอาแค่นี้ก่อน
ไม่ตื่นเต้นมองไม่เห็น
หาตั้งนาน
3 6
เกินเกินอันหนึ่ง
เกินอันนึง
9อ่ะเอาออกอันหนึ่ง โอเคได้ 10อ่ะทีนี้1
ครบ 10
2 3 4 5 6 7 8อ่ะปะต่อยอีก10
สี่
4
6 8 10พอดี
โอ้โหแม่นเลย
เพจน้อย
เดี๋ยวอาจารย์นะ
เฮ้ยนี่เราผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นผมก็ว่าผิดนะอาจารย์ไป10รางวัลแล้วจะได้
นี่ แจกเป็นร้อยแล้ว
เฮ้ยเราต้องเอารางวัลร้อยได้ไง
วายไว้ล่ะ
ไม่ใช่เราต้องหยิบแค่ 10 อันโอ้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้ห่า
เอา 10 ก็
อาจารย์เอาอันนี้มาจับอีก10ก็ได้
ที่คิดกันอยู่อย่างนี้ เอาพวกเนี้ยมากองแล้วเอา
มากองแล้วเอาอันนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
อาจารย์หยิบ
พวกนี้มีฐานลุ้น
โอเค
อีกชั้นหนึ่ง
โอเค
โอเค
พวกนี้มีสิทธิ์ลุ้นละ
เดี๋ยวหยิบคนละอัน
เดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่ฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาอีก10อันโอ้โหนี่เรารู้สึก
9
คัดกรอง
ว่าใช่ไหมเลยที่จริงเราหยิบ10อันก็พอแล้วไอ้ห่าเอ้า
ไม่
คัดกรองคัดกรองคัดกรอง
นี่อ่ะ
ไม่อันนี้เข้ารอบครับอาจารย์เข้ารอบ
อันนี้เข้ารอบอ่ะเข้ารอบแล้วกันนะ2 4 6
ผมก็งง
8
ก็ทักแล้วครับว่าทำไมมันเยอะจัง
10 อ้าว
นึกว่าจะหยิบเพิ่ม
ก็นั่นเลย
อันนี้เพจ
เอานี่เพเก็บ
จอยเอาถุงเทออก
นี่เรากลายเป็นแบบวุ่นวายมากๆเลย
นึกว่าจะแจกร้อย
คือจริงๆเนี่ยเราจับเนี่ยนะแค่10 อันนั่นแหละจับ10 คนคนละอันก็จบแล้ว
ร้อย
นี่เล่นเอามาเป็นร้อยโอ้ไม่มีใครทวงสักอย่างเอาใส่ไปเอาถือว่าเขารอบมา
เขารอบ100 คน
เอาเขารอบ100 คน
คุย
นึกว่าจะเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรก
มัน แจกเยอะ
เป็นครั้งแรกที่เข้ารอบ
เป็นครั้งแรกที่มีวิธีนี้
100 คน
คัดสดุดีอีก10
ทีนี้เข้ารอบ100 คน
อาจารย์คนเดียวเลยทีเนี้ย
เนี่ยหนึ่ง
อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริง
อาจารย์หยิบเลยฮะ
เอาหยิบเลยนะ
หยิบเลย10 ชิ้นเลย
เอาเนี่ย10 ชิ้นนะใน 100 คนเนี่ยนะ
10 ชิ้นเลย หยิบแล้วประกาศเลยครับอาจารย์ครับ
เอานะเอานะ เอานะ
10 คนเลย
เอาหนึ่ง
หนึ่ง
ชัดๆสอง อ้าวสาม
โถหน่อย
ยังไม่มีเพจเลย
ยังไม่มีเพจเลย
สี่
เอาเพจมาแล้ว
ห้า
เอาเพจมา2แล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอหก เจ็ด แปด
เพจมา3
เก้า
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งสุดท้าย
ครับ
10
10
จบ
เอาออกไหมเอาออก
เอาออกเลย นี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ เอารางวัล คนแรก นะครับที่ได้รับรางวัลโอ้โหน่าตื่นเต้นเร้าใจ
เว็บอยู่
จากเว็บยูอเมริก ได้แก่
เจ็ด
เจษฎา619เจษฎา อันที่สอง เว็บยู ได้แก่ ใครวะเนี่ย อะไรเนี่ยครับ
แคปจิ๋ว
จิ๋ว
กับ
กัปตันจิ๋ว
ตันจิ๋ว
674กัปตันจิ๋ว คนที่สาม ได้แก่ แอดดี้
02
02575ได้แก่ คนที่สี่
เมาระยะ
1217214เมาระยะ เมาระยะ น่าจะเปลี่ยนเป็นเมาละวะ เมาละวะ
ใครนะ
พี่ชายพี่ติ๊ก อะไร
ปักกี้แบ็กกี้505 KS ไม่รู้จักเลย โชคดี วันนี้365ขุนศรีสุโขทัย ไม่คุ้นเลย ไอ้พวกนี้ไม่คุ้นเลยเว้ย ไม่คุ้นเลยเว้ยก็ดีใจด้วยนะ แมลงสีปีกโอ้โหไอ้นี่คุณ508โชคดีทีนี้เพจนะขอให้จอย3 คน ได้แก่ ยิ่งไม่รู้จักมั้งพวกนี้
โอ้โหยาวเหยียด
ยาวเหยียดเลย
ไม่ไม่ชื่ออวยพร
มันมีคำอวยพร
โอ้โห อ๋อคำอวยพรของเขา
มีนะ
ชื่ออยู่ด้านหน้า
ชื่ออยู่ด้านหน้ายาวเหยียดเลย อะไรเนี่ยลมหนาวเหรอ
ลมหนาว
ลมหนาว
ลมหนาวพี่
บางบอ
บางบ่อ
บางบ่อ
ลมหนาวบางบ่อ
ลมหนาวบางบ่อ
ไอ้ยุทธ
อันนี้รู้จัก
ไปป้อง
ไอ้พวกนี้ขายพระ
ตามคนแรกอ่ะ
เป็นชื่อในเฟซ
ครับ
ไอ้นี่ขายพระ
เนี่ย
นี่จำหน้ามันได้อยู่
ยุทธอะไรไม่รู้
ชื่อในเฟซ ชัยหอมสิน
เออใช่หอมสิน
ใช่หอมสินใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่
หอมสิน
สินโดนบล็อกอยู่
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพระนามอะไร อะไรของมันวะเนี่ยอ่านไม่ออกเลยภาษาอังกฤษมึง
มันเป็นตัวย่ออาจารย์
ภูมิ
P H
PTM อะไร
T A M N A H A M อะไรไม่รู้แฮมอะไรมึงอ่ะมั่วๆไป ยากเหลือเกินอ่านไม่ออก
เดี๋ยวเจ้าของเพจไปจัดการเองอาจารย์
เจ้าของเพจมั่วเอง
รับผิดชอบเอง
รับผิดชอบเองอ้าว อันนี้เป็น ปลาทูระยองไอ้ยาเอกปลาทูระยอง ครบเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำอวยพรผมนะนี่คือรางวัลของท่านรับกับท่านประธานได้เลยนะครับติดต่อรับเลยนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่